เนาะ
เราจะแล้ว
ใช้บาทเนี่ยเบิ่ง มันมาเบิ่ง เอ้ามัน
โจรบังไฟได้เนาะ ไปเบิ่งอยู่ว่าโจรบังไฟน่ะ
บ่
ป้าโต
ลื่น
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดกูสู่สู่คนพี่น้องกันเนาะ <coughs> เปิดภาพมาก็อยู่กับ บ่าว บ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ บ่นิ่ม เรากำลังตอกตะปูปลอกปอกแป๊กปลอกปอกแป๊กปลอกปอกแป๊กอยู่พี่น้องเลย พอมันยังใช้ได้อยู่พี่น้องเลยเนาะคำเฮาซื้อใหม่ก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังใช้ได้ใช้งานได้อยู่ ดัดแปลงเอาเนาะ เอาพี่น้องเลยเบิ่งคือนี่บ่เป็นตาได้นอนดอกพี่น้องเบิ่งมานี่เนาะ เบิ่งท่าทางเบิ่งแล้วคือสิ ทรงๆบืนผู้ใดข่อยเบิ่งนี่ เพราะว่ายัง ปูพื้นยังหมดยังบ่ได้ฮอดใส่ซ้ำพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยช่วงแรงๆทางเพิ่นเจ้าน้ำเจ้าในก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยฮือทัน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 อยู่เนาะ ส่วนทางบ่เตียงนี่ก็ ยังมาบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะค่าแต่ไทย MB เพิ่นสิได้มาอยู่บ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศช่วงแรงๆสิแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งทรงนี่
เออตัดปลาไปในเงามันบ่
บ่เป็นตาปานใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เย็บเองได้
โอ้ย เจน้ำเจในยังอีกอันนี้เอาหนุ่มสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงค่ำๆแรงๆเจน้ำเจในยังน่ะ
น้ำไม้สิเจาะน้ำเด้ทางเพิ่นเจาะน้ำ
แล้วแล้วล่ะบ่าเบิดแล้วล่ะบ่า
โอ้ย
เขาคนละเรื่องแล้ว
คนเรื่องอีกแหละ
เรื่องหยังบัดนี้
จะไปเรื่องเดียวกันอีกบ่
ไม่แก่น้ำ
เบิ่งก็คือถ้าว่าเบิ่งเดียวเรื่องเดียวเนาะ
เนาะ
บางทีก็ต่อยไปคนละเรื่อง
นั่นแหละมักนี่
เรื่องสิออกอากาศได้เด้อ
มันว่าบ่อันนั้นบ่แจ้งมักมัน เออการ
เออใครแล้ว
อารมณ์ดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ มันแดงๆมาอากาศมันเริ่มดีแล้วก็หัวแอกแล้วมันดมกาวว่าจะปองแล้วเลยบ่
บ่อะไรดม
บ่ดมบ่กินแล้วได้บ่ <laughs> ให้บ่หยอกใช่เด้ออย่าให้กันได้เนาะ
ไว้ตอกรถเจ็บดอก
อืม
โอ้น้องต้ากำลังนึ่งข้าวพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวกินกับหมูไก่นะเนาะ
ไม่ใช่
เวียด
เดียว
ซื้อไก่มาต้มใส่ซามีบ่ซาแถวนี้
นี่ก็บ่ได้ใช้นะมันของบ่ดีนะ
เอ้าฮู้แล้วว่าบ่ดี
อยู่กินเมา
บ่
มีแต่พืช
พอได้อายุพอได้อารมณ์ดียิ้มยิ้มแหน่
โอ้ยเวลามันเมาแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
<laughs> เขาก็บ่ต้องใส่หลายเขาก็ใส่นิดนึง กันซาพี่น้องเลยเนาะ
บ่มีดอกถูกมัน
โอ้น้องมูเนาะ สบายดีน้องมูเด้อ งามเนาะนี่เนาะ งามนี่น้องมูนี่ แต่เฮ็ดอย่างมากคืองามแท้มื้อนี้บ่ ยังบ่จกอีกอยู่ย่องปานนี้ก็ได้
ไปทำศัลยกรรมมา
ก็ <laughs> อันนี้ข่อยเสื้ออยู่บ่หนุ่มเว้ย ข่อยเสื้ออยู่บ่น้องเพิ่นไปศัลยกรรมมาเนาะ โอ้โหบ่าวหมวกแดงพี่น้องกันเนาะ คือแบบเสียอากาศแบบสิพี่น้องเลยเนาะ ธรรมดาแบบสิ แก้มเป็นยังปะ
ไปตีก็แตงน้อยผม
เพี้ยน
เขียนเดียเนาะ
บอกว่าติดไปแล้ว
มันต้องมียาได้มันต้องมียาทาพี่น้องเลยคือ เป็นพวกเขียนเลยเนาะ มียาทา
เอาบาด ออกไปเลยสปีดไปเลยบาด
เลย
สปีดนะมันไม่ลด
<laughs>
ว่า คอยตอกไปแล้ว
ก็เฮ็ดไปเมื่อยก็เศร้าเว้ยเนาะ
เมาอยู่เหมือนกับไปพักพัก
มื้ออื่นนี่
เมาตอน
แล้วหมู่มาแต่เช้านี่ แล้วให้มันแล้วนะบุ มื้อนี้ยังหาเฮ็ดตอนแลง
เฮ็ดช่วงสมัยมานี่จักบ่
แม่น
ที่ตัวนี้ไม่ตัวนี้
อันย่อนี่ย่อแต่เมื่อวานนี่เนาะ
โดย ย่อแต่ย่อไว้ทำเฮ็ดแล้ววานนี่ก็ หาก็มาเฮ็ดใหม่ตอนเที่ยงตอนนี้
โดย
ทางยังคนได้ใช้วาน
ไอ้นั่นบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
ไอ้พ่อลุงนะพี่น้องเอ้ย
มาแต่ จ้างมือเหี่ยวมึง
ไป
จ้างนี่ไปคุ้มมาพอแห้งอีกเด้น จ้างก็บ่ยังมาผิดพลาดก็บ่ยังมา
โยมันเจ็บมือเลยมันก็โย
เนาะเจ็บมือเนาะ
มา เจ็บมือ
ก็ต่างมาเฮ็ดให้ซื่อนี่แหละวะ
อันนี้เราเคยว่ายังมากเลยมัน
เอา
ไปเขากำแหงมันบ่ได้
แม่น คือบ่จำเป็นมาได้หรอบ่
บ่เลย
คำบ่คือบ่น้องนุ่งอยู่ติ
ใส่ในกลาง
เออ เอาตัวนี้ได้ใส่ นี่ตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้มาใส่มาตอกกัน
ได้ทำนี่ก็คือว่า
เย็นแล้วพี่น้องกันเดี๋ยวมาเนาะ เริ่มเย็นแล้ว ใส่แป้นบ่ใส่บ่เฮาสิตอกให้เฮาสิซอย
เนาะ ถากก่อนถากอะไรมันก่อน
ฮักบ่
น้องเพียงอีนะ นี่ได้ลูกเลยบ่
ฮะ
คือว่าเอ้ย
โง่ งามเนาะ <laughs> ไปสัญญกรรมมาเนาะงามงามเนาะ
จักยายจังได เขินน่ะเพิ่นเขินนั่น
ไปหยอกน้องพี่น้องกันเนาะ
เพิ่นยังเขินนั่น
ตะปูแปลกก็ตะปู10
10
ปู10แล้ว ปู10ตะปู10
10 ปูก่อนเป็นจังไดตอก
อ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดได้เลยเด้เนาะเฮาอยากฮู้เด้ อันนี้ได้สลามเนาะนี่
ยังว่าแล้วเพิ่นเฮ็ดเลย มันจูดไปบ่เป็นดอก
โอ้จูบบ่ได้นี่
มันก็ป้าไว้
ต้องดุ่มต้องจูดเท่าน้อยเนาะ สร้างออกมา
จูดทีละน้อยมันจังได้
สร้างออกมาจูดเท่าน้อยเท่าน้อยเอานี่ท่านพอเฮงนี่
อ้าวบาน
ครับ
จับใส่เลย
คือควรจะรุดบ่ ก็
อึ๊บ อ่ะกุ้ย
กล้วยมันคือเป็นอันนี้ว่า ทางนี้มันคือเป็น
เบิ่งดาว เอาที่นี่ไปพุทธ เดี๋ยวมันถึงหัวคนนะ
เด้อ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเลยได้
เด้อ
เดี๋ยวจะจับซอย นี่อึบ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 
เอา
ไวขนาดเราขนาดฟ้าเราสับจากอะไร โอ้ย ฟ้าแห้งเร่งขึ้นแล้วเห็ด คนเรื่องไหนแห้ง ห้อนบ่งามก็ถืออันกักเตะอะจับเห็นแล้วว่านะจับอีกเนี่ยเนาะ นั่งไง โอ้ย
นี่
ฮึบ
เอาคนมาอีกนิดนึง นี่วิทวิทวิทจะวิทได้ไปเอายกขึ้นโอเค หลายโพดนี่ตรงมาอีกนิดนึง
ทางนี้ยังกี่บ่ฮอด เอ้ยเอ้ย
ทางนี้นะนี่ เอาตอกก่อน
ต่อข้างไหน
ตอกชนมันก็ได้
เอาชนก่อนบ่ ฮึบ
โอเค ทางกลางก็ตอกก็ได้
ทางกลางต้องห้องอีกบ่
ห้องเลย
เอาได้ห้องมาเลยเนาะ
นี่
เด้อ เด้อ ต่ำอยู่เด้อ
เอาโอเคเอาตอกเลยตอกบัน
ไปเนาะ
แม่นแล้ว
ปูเก่าแฮมพี่น้องเลย โอ้ย ถืออยู่บ่เนาะ ถือขึ้นจะ เออ ว้าย ตายพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นี่คนแล้ว คนแล้วคนแล้ว
โอ้ย ต้องเอานั่นพี่น้องเลย เอาถุงยางว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะ
เฮ้ยมันบ่แม่นทุกอย่างบ่เกี่ยวดอกเป็นน้ำคนนี่แหละ
จะบอกข่อยว่าเบิ่ง
โอ้ย
ว่ามันเล็กตะปูเล็กความ
มันเป็นตะปู
เปลี่ยนกัน
เป็นตะปูใหม่ก็ สีหูมัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ได้บ่ ได้
ได้เนาะ โอ้ย
มันเหมือนช่างแล้วนะ
ช่างแม่นแล้วช่วยกันคนละไม้ละมือ
ได้ คนละเด็กคนละเด็กกันหน่อยเนาะ เป็นน้ำค้อนนะมาเนี่ย
บ่แม่น เอ้า
เฮ้ยวะ มือกล้องหัวเว้ย เฮ้ย มือกล้องเพิ่นบ่ห้ามหัวเด้
หัว หัวแม่มือกล้องเอ้ย
โอ้ย
ว่ากัน
พี่น้องเอ้ย ช่าง
คือดอกพี่น้องเอ้ย เออ
นั่นเฮ็ดหยังกันน่ะ
โอเค เอากินกัน
ลองดูเจ้า
โอ้ย ลองกันเลย ปุ้ยแล้วนี่ เป็นได
ใส่แว่นตาก่อน ค่อยบ่มั่นใจ
เอ้ย ครับ เล็กสแลง พอแล้ว เล็กสแลงมาเลย
ลองเบิ่งเจ้า โอ้ มีปุ่ม โอ้ เฉพาะเรามีอันหมากจมมุนใส่ได้พี่น้องเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ย เป็นน้ำค้อนนี่ โอ้ย บ่อยู่ มันก็บ่อยู่เด้อ รุ่นเด้อ
มุนบ่ดี นี่มุนเสื่อมแล้วนี่ เฮ้ยน่ะ สแลงมา
สแลงมา
เด้ สแลงดุมไปเด้ บาดนี้เนาะ
มาแน่ครับ
เอามาให้แน่ เอาสแลงมาให้แน่ เจ้าแน่ ก็สิเจ้าแน่ พอก่อน พอก่อน บ่นุ่ม เอามี
โอ้ย สามดอก สี่ดอก ยังเก่า
เอา พอก่อน อันแปลงอันนี้ก่อน
พอก่อน พอก่อน เอาถุงยางมาให้อ้ายแน่
อ้าว นี่ของแท้
ถุงยางมาให้แน่ เฮ็ดได้บัด เฮ็ดได้บัด
ได้บัด เอา
มันต่ำโพดบ่
ต่ำโพด เอาอันนั้นมาแน่ กระลุดไม้ใหญ่ๆ มันนะ
ไม้ใหญ่ๆ ไม้นี่
มาคนดี
คนดีน่ะก็หัก อ้าว เป็นแนวหักบาดท้าย
ใช่อยู่ ต่ำอยู่นี่เนาะ
ต่ำอยู่เนาะ ใช้บาดเบิ่ง เบิ่งมาเบิ่ง เอ้า
ต่ำอยู่เลย เอ้า
ได้
นี่เด้ นี่ นี่
เอามาทำไมตัวนั้นฮะ
หักเลย
นี่แหละ นี่ เอาขึ้นมาก่อน เอาลงก่อน เหนียวเนาะ เหนียวเด้โอ้ ต้องเอาซื่อๆแบบต้อง งัดมา
ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาดู ตัวนี้
อันนี้
มันบ่ได้กำลังมัน
ก็ได้แล้ว
ไรบ่ลองมึงจ่อ น้องต้าถุงยางมาให้เนี่ย
หนา
ขอ รถถุงยางนะเบิ่ง คือยากแท้
เอาหมักแตงโม
นี่ตี
นี่ก็ได้ไม่น่าใช้ที่ไหน
ได้แล้วบ่คอน มานี่
เอา
เอาเฮ็ดเวียก เอาเบิ่งใส่ถุงยางเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ใส่ถุงยางแล้วมันต้องลื่น
มาถ่ายแล้ว
ใส่เบิ่งเด้อ
สิห้างเจ้าสิห้างห้างให้หน้าสวน
โอ้เนาะ โอ้เก่งจริง
เยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่ง
วันนี้จังว่าช่าง
โอ้ยเพิ่นก็มาแต่ไกลไปทางนะ
เอา ใช้บ่ถือไม้เลย
แนวมันแล้วมันลำไปลิบเก่าลิบเก่าเอา
ว้า บอกมันซอยได้อยู่ไหนถุงยางนะ
แม่นน่ะ
กับเทียนเด้อ
แม่นเทียนไข่นั่นเทียนเพิ่งเนาะเทียนไข่ก็ได้เทียนเพิ่งก็ได้
แมน แมน
เฮ็ดบานขึ้นถึกแล้วบาด ถึกแล้วบาด
บ้า บ่ใส่แว่นตาดำก็บ่ได้ดีนะ
ช่างมาใส่บ่ได้
แม่น
ว่าซั่น
ฝนคือตกเนาะมัน
นะ ใส่แว่นตาดำใส่คลิปบ่
ฝนตกอีกแล้วใส่
เด้อ เฮ้ยมาได้บ่
แล้ว ตอนนี้ก็ตกอ่ะ มีทาและเพิ่นผู้นั้น
หาคอนก่อนบ่
เดี๋ยวก่อนแปลงค้อนก่อน
เพิ่นแปลงก่อน
ถือแล้วบัดเนาะ นี่
เฮ็ด ทาตอกนี่ก็ได้
ฮะ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ หัก หักเลย ได้แล้ว
แหลมใหญ่หมด ใหญ่เกินคาราเบล
กำลังเฮ็ดค้อนพี่น้องเลยเนาะ
เด้อ
เป็นนิดนึง บ่ตอนนั้น
ห้องมึงเอาคนตีห้อง
หักเลยเดี๋ยวหักอีก
ตีห้องหนึ่งก็คือ ห้อง
เออ เออ ช่วยกันเหรอวะ
นี่นะ ตอกบัตร
ต่ออีกบ่ ใส่ถุงยางน้ำสั่งดื่นพี่น้องเลย
ได้ก็ได้ตัวนี้ของแท้
แล้วมันมีหูเก่าแล้วเนาะ จำเม็บพี่น้องเลยอย่างเอ็ก เพราะเด่มเดียวก็พอแล้ว ใช่โพด
ยังมาแล้วเนาะยังลูกอยู่ ไป
หวนเอาพี่น้องกันเนาะแจ้งอยู่บ่มือกล้อง แจ้งอยู่บ่แล้วบ่รออยู่บ่
รอเท่
แจ้งมืด
มืดบ่
แจ้งแจ้งอยู่
โอ้ยธรรมดาแล้ว
ลมพี่น้อง
ธรรมดา
สิว่าอะไรก็ว่าบ่แจ้งทำมาปิดแสงพุ่นถึงสิแจ้ง
แม่น
เพราะว่ามันรับแสง
อันนี้ก็รอแล้วนะนี่
เอ้ย
ไม่บ่รอ
เท่เลย
สิรอในบ้านวันนี้แม่
ใช่ ปูอีกบ่
เฮ็ดยังนะได้ผู้ซื้อก็มี
มันบ่แหลมครับมันบ่แหลม แล้วก็เอาห้องตัวนั้นขึ้นไปแล้วก็แม่นแล้ว
เลย กินแม่งโม่ดิ
กลางมาสายฮะ
โอ้ยตอนแรง
มาสาย
ทางมาช่วย
เช้าบ่ได้เฮ็ด
เออ
เช้าบ่เฮ็ดพอดี
เฮ็ดตอนเช้ากับตอนแลงพี่น้องเอ้ยมันจังสิ พอได้ในเฮ็ดเวียกเนาะ
เช้าบ่ได้เฮ็ดที่นี่
ตอนเช้าให้มันได้
ตอนเว้นนี่โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยใจขาดเลย ทางน้องเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทอดไข่แล้วบัดพี่น้องเอ้ย
ใส่หม้อแล้วบัด
ใกล้มอๆสิลงแล้วเนาะ
เล่นก็ค่อยลงมา
เลย
มา
ไปใส่พี่น้องเลยลงไปเบิ่งหาน้องเพิ่นเฮ็ดได้อยู่ได้กินก่อนเนาะ
เอาตอกไว้มันหมดเลยชุดเลย
เพิ่นบ่ปูเพื่อเนาะ บ่ปูเพื่อ
เจอทานอาหาร ไปเลย
ยังบ่แล้วเนาะนั่นก็เนาะพี่น้องเอ้ยน้ำเพิ่นก็เบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เราสิได้นอนพี่เลยจัก เออ เออเออ สุกแล้วบ่ ข่อยหิวข้าว เอาข้าวมากินแน่
จ้า
ข้าวสุกไป
อยู่บ่น้อ
โจรบังไฟได้เนาะ ไปเบิ่งอยู่ว่าโจรบังไฟน่ะ
บ่
ป้าโต ข้าวสุกไป หิวข้าว สุกแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังกินในเพิ่นบัดนี้
ทอดไข่
ติบข้าวติบน้ำมาย่อเพิ่นตอนเว้นเด้เนาะอันตอนเช้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ <sighs> ทอดไข่แล้วก็หมกไก่บ่
โดย
<coughs> พอดีมาให้เนาะ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทอดไข่ตืม
โดยยังบ่พอกินเนาะ
โดย
มีแต่ว่า ทางสร้างน้ำเพิ่นก็ย่อแล้วน้องเด้
โดย
อย่อเพิ่นเด้ ป้าเอาเฮงดีพี่น้องเอ้ย ใครหาสิเย็นขึ้นมาหน่อยนึง ช่วงแดงๆมื้อนี้หนึ่งข้าวลายบ่มื้อนี้น้อง
โดย หลาย
ว่าหมู่สิมาติ
แม่น
<laughs>
บ่ได้อุ่นหมดเลยสะเย็น
โดย
นึ่งแต่ข้าวมาใหม่เด้อ แบบย่านเพิ่นเหนียว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฮ็ดนี่อยู่ได้กินให้ย่าเป็นอยู่บ่น้องหยังก็น้องหยังเจ้าน่ะ น้องเตี้ยเออสมชื่ออยู่ซะ
เตี้ย
น้องเตี้ย
เตี้ย
โอ้เตี้ยเออสมคืออยู่ซะเตี้ยก็ได้ บ่หยอกกันซิเด้ออย่าให้กันให้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เอาเนาะข่อยกับ
ติดหลาย
น้องเตี้ยข่อยก็บอกชื่อบ่ได้ว่าเพิ่นชื่อเตี้ยเนาะ โอ้ยบ่ข่อยขอโทษแล้วเลยเด้บ่หยอกซื่อเด้อข่อยวางชั้นเนาะ
หยอกกันเด้
โดยพี่น้องเลยเนาะเอ้าพี่น้องตอนแดงๆเนาะ เจ้า สบายดีเด้อ โอ้ งามเนาะ ดຽວນີ້ແຕ່ງໂຕໄປສອນ
ນ້ອງໂມ ງາມຂຶ້ນບໍ່?
ງາມຂຶ້ນນະເນາະ.
ແນວນັ້ນແຫຼະ ຄົນມັນສົດໃສຂຶ້ນ ງາມຂຶ້ນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີຄວາມທຸກຫຍັງຫຼາຍເລີຍເດ້.
ໂດຍ ເບິດທຸກກັນແລ້ວ ໄປກ່ອນເດີຊະເດີ.
ໄປແລ້ວ
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ໄປ
ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ. ໂອ້ ຊິຂັບລົດເອງໄດ້ບໍ່ນະ? ຮະ? ເອົ້າ ຄືຈັບຄັກແທ້ຊະເນາະ. <laughs> ອ້າວ ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ມີແຕ່ວ່າບ່າວຍາວຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງກ່ອນ. ບັດນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມແນວໃດກໍກາບຂໍໂທດ ແລະ ຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃນມື້ນີ້ກະມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ມາຊ່ອຍຈັບຊ່ອຍຫວາຍເພິ່ນເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເຮັດບໍ່ເປັນນຳເພິ່ນພໍປານໃດດອກເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ລາພີ່ນ້ອງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.